Skullpanda ค่ะ Skull Skullpanda คอลเลกชันใหม่ อยากได้ตัวนี้น้องม่วงที่มีดอกไม้ แต่ตัวนี้ถ้าอันนี้น่าจะเป็น secret เพราะว่ายังไม่เคยเห็น มากล่องสวยมากนี่ อันนี้น้องจะเป็นสัญลักษณ์ของน้อง หลังๆอันนี้แบบแน่นมาก แน่นจริง โอ้ขาดเลย หลังๆ popmart ทำกล่องแน่นมาก แกะยาก อันนี้กล่องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วของน้องคอลเลกชันอื่นก็จะเป็นสีเหมือนกัน เฮ้ยมีหัว ตึงตึงตึง ว้าว เฮ้ย อันนี้อะไร สวยเนาะ Admiration เฮ้ย ไอที่อยากได้อยากได้จริงๆ นี่ไง เนี่ย The Admiration เนี่ยโอ้ ตึงตึง
รอดแล้ว
รอดละได้ที่ต้องการเป๊ะ เป๊ะเวอร์ เป๊ะปัง
ส่วนไหนก็จะได้เนาะ
อืมเอาต่อเลยเหรอ เฮ้ยเลิศอ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ งั้นตัวนี้อยากได้ secret แกะเลยนะ
คอนี้มันสีม่วง
อืมเฮ้ยสวยอ่ะ อยากได้ตัวนี้พอดีเลยอ่ะ จริงๆอืม
ก็ชี้ไปแล้วว่าก็อยากได้ตัวเนี้ยอืม
ถ้าแกะที่ร้านนี่น้องเขาน่าจะอึ้งเลย
ถ้าทิวทอยก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่
อุ๊ย
เฮ้ยมีอะไรโผล่
เป็นตัวนั้นหรือเปล่า
secret หรือเปล่า
สีเขียวหรือเปล่า เออ ทิมทิมอ่ะ ก็เป็นสีม่วง บ้าไม่ใช่ละ
ไม่เฮ้ย เฮ้ย ล้อเล่นปะเนี่ย
อะไร
เอ้ย ไม่ใช่เนี่ยตัวดอกกุหลาบ เฮ้ย แต่ตัวนี้ก็อยากอยู่
อ๋อตอนแรกนึกว่าตัวนั้นเหรอ
ไม่ ตอนแรกนึกว่าตัวดอกกุหลาบ อันนี้ตัวนี้ก็อยากได้อยู่ แต่ตัวนี้ก็ก็โอเค อันนี้ The Ecstasy เฮ้ย เฮ้ย แต่รายละเอียดคอนี้เนี่ย ดูดูข้างหลัง ดูข้างหลัง โอเคนะ โอเค โอเค